วันนี้เราพาไปชมโครงการบ้านบนทำเลมหาชัย กับบ้านที่ตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิต บ้านเดี่ยวหลังใหญ่สไตล์โมเดิร์นอังกฤษวิวทะเลสาบ นี่คือโครงการ อิคอนเนเจอร์ พระรามสอง มหาชัย by ปริญสิริ หลังนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตารางเมตร และถูกออกแบบแบบ Open Plan เชื่อมโยงพื้นที่ Living Area ห้องทานอาหารและห้องครัวเข้าไว้ด้วยกัน เดินออกมาเพียงนิดเดียวจะมีโซน Outdoor Dining ไว้สำหรับจัดปาร์ตี้เล็กๆชั้นล่างมีหนึ่งห้องนอนที่รองรับการใช้งานของผู้สูงอายุ
ชั้น
หรือจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานก็ได้ ชั้นบนมี Master Bedroom ขนาดใหญ่เพดานสูงทรงจั่วให้รู้สึกโปร่งโล่งสบายและดูหรูหราทันสมัย
ทำ
พร้อมพื้นที่ Walk-in Closet ใช้งานสะดวกเป็นสัดส่วนอีก
และ
สอง ห้องนอนที่ขนาดกำลังดี
สามารถวางเตียงขนาดใหญ่พร้อมตู้เสื้อผ้าได้แบบนี้เลย
และลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านตั้งแต่ที่จอดรถจนถึงโซนซักล้าง ป้องกันการทรุดตัวในอนาคต ทุกพื้นที่ของตัวบ้านได้ถูกดีไซน์ออกมาให้สวยลงตัว มีคลับเฮาส์พื้นที่ส่วนกลางมาพร้อมกับสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และ kids room รวมถึงห้องไลฟ์ยี่สิบสี่ ที่ทำให้การไลฟ์ขายสินค้าเป็นเรื่องง่ายและสะดวกสบาย มี โอ ทู Park พื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ ร่มรื่นให้คุณพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ ทั้งหมดนี้เริ่มต้นเพียง หกจุดห้าเก้า ล้าน โครงการตั้งอยู่ถนนกิจมณี เดินทางสะดวกเชื่อมต่อถนนเอกชัย พระรามสอง และบางขุนเทียน ขับรถเพียง สิบ นาทีถึงเซ็นทรัลมหาชัย และยังอยู่ใกล้โรงพยาบาลถึง สาม แห่งเพียง ห้า นาที ที่นี่ อิคอนเนเจอร์ พระรามสอง มหาชัย